เอาละครับผมสวัสดีครับก็วันนี้พบเกม Douluo Dalu เช่นเคยนะฮะหรือว่าเกมจอมยุทธภูตถังซานเองนะฮะก็ในตอนเที่ยงคืนของคืนวันเสาร์นะครับผมก็บุกกระบี่ เอส พี ก็ได้เข้ามานะครับผมชื่อว่าวิถีกระบี่ไร้เทียมทานเฉินซินครับผมโอ้ชื่อเอาเรียกยากนิดนึงนะฮะแขนที่เคยขาดก็เป็นแขนมังกรมาแทนนะครับผมซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะเพราะว่าในหนังไม่เคยเห็นต่อแขนได้เลยครับผมจนตายนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะแนะนำแพ็คที่ผู้คนควรซื้อก่อนนะครับผมกดที่มอนะฮะอ่าที่มอมาแล้วกดที่ร้านเพชรครับผมมันจะมีแพ็คบุกกระบี่นะผมอันนี้แนะนำนะทุกคนนะไอเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดเพชรเนี่ยแนะนำให้ซื้อทุกวันนะฮะนะค่อยๆทยอยซื้อไปนะฮะก็อ่ามันจะกินทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบครับผมรวมสิบวันก็เป็น หกพันเก้าร้อย นะฮะก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยใบครับผมหรือหนึ่งร้อยโลนั่นเองนะฮะก็ซื้อเลยครับผมไม่ต้องลีลานะฮะ อันนี้สำหรับคนที่มีเพชรนะครับผมส่วนคนที่อยากเปย์เพิ่มนะจะมีแพ็คนี้ครับผมโปรโมชั่นนะฮะสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะฮะ จะได้ตั๋วอ่าแปดใบครับผมแล้วก็อ่าแปดวันเดี๋ยวจะแจกบัตรวิญญาณเพิ่มอีกนะผมเป็นรายวันรายวันไปนะฮะต่อวันต่อวันนะครับผม นี่เห็นไหมฮะพอได้อ่าวันแรกได้แปดใบนะฮะวันต่อไปจะได้วันละสี่ใบตลอดแปดวันนะผมก็จะเป็นเท่าไหร่นะ อ่าก็ลองไปบวกเองนะผมผมไม่ได้เตรียมมานะฮะเรื่องเรื่องบวกนะตกเลขโอเคก็มีแค่นี้นะที่เห็นขายก็เลยมีแพ็คสิบเก้าบาทนะครับผมอันนี้คุ้มนะยี่สิบบาทของคุณนะได้ไส้กรอกครับผมอ่าแล้วก็ได้ใบอีกสามใบนะ ก็สิบวันก็ได้สามสิบโลนะก็ถือว่าช่วย อ่าเพิ่มจำนวนพอสมควรนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมหากระดาษแป๊บนึง อ่ะไม่ต้องก็ได้ผมเดี๋ยวผมนับเอา <laughs> โอเคผมลุยเลยนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสฮะอ่ารอบก่อนน่ะตอนผมเปิดกาชานะมีคนท้วงผมเรื่องอันนี้นะฮะ เรื่องตอนได้ปลูกกระบี่ให้เปลี่ยนตู้นะฮะก็อาจจะเราที่จะเปลี่ยนดูนะฮะจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดเรายังเปิดตู้ตู้ปลูกกระบี่ต่อนะฮะเราจะมีอัตราได้ปลูกกระบี่มากขึ้นเมื่อออกตัว เอ เอส อาร์ นะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตู้เนี่ยโอกาสตรงนั้นก็จะน้อยลงนะฮะเพราะผมลองอ่านดูแล้วมันจะมีโอกาสได้ไอ้ตัวกระดูกหกดาวแทนเนาะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะไม่แจกนะผมอ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบโลครับผมก็มีกระดูกประจำตัวนะฮะอ่ากระดูกแสนปีนะแล้วก็ที่สามร้อยยี่สิบโลนะฮะก็จะเป็นกระดูกส่วนหน้าอกนะฮะแล้วลำตัวนะฮะ อีกแสนปีนะก็ ลุยกันเลยครับผมอ้าวกดปิดตู้อีก <laughs> ไปครับผม สิบโลแรกของเรา <coughs> จอกโชว์เราเลยไหม ผมขอได้เจ๊ตรงนะเอาตรงนะผมจะได้เจ๊ตรงมาใส่ skin นะฮะ ตูมครับผมอ่าสิบนะฮะ ตุ้มครับผมโอ้ขาวนะฮะยี่สิบโล สามสิบเอ้าซิลันสเวียเอ้ยใช่ป่าวะดูเสียวไปวะ อ๋อซิลันสเวียน่าจะเพิ่งเคยได้นะฮะถ้าออกมาเอฟเฟกต์ยาวขนาดนี้ อ่าครับผม ก็เดี๋ยวรอดูน้องนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า น้องน่าจะเพิ่งเคยออกมานะมันเลยนานนะครับผม อ่ะโอเคครับผมต่อไปก็สี่สิบโล เอามาไวมากครับผมอือหือเจ๊ไปเจ๊เจ๊ซะงั้นปูกระบี่ เอส พี ครับผมมาดูกันครับผมวิถีกระบี่เฉินซินนะฮะสี่สิบโลออกนะครับผมอ่า นะฮะ นี่หมุนโชว์ครับผมโอ้โหเท่นะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะได้กลับมาเล่นจนถึงปูกระบี่นะ ก่อนหน้านี้ก็คือเลิกเล่นไปสักพักหนึ่งเลยนะฮะดูดิกระบี่มีทั้งหมดเจ็ดเล่มนะเจ็ดสังหารนะครับผม อ่ะโอเคครับผมพอได้แล้วปั๊บเขาแนะนำให้ผมเปลี่ยนตู้มาเอาอันนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวให้อ่านนะครับผม อ่าอธิษฐานอันนี้มีค่าโชคดีนะฮะ เดี๋ยวนะฮะนี่มันบอกว่าขนาดได้รับวิญญาจารย์ เอส อาร์ จะมีอัตรา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้รับ บุกระบี่นะครับผมถ้าเกิดเปลี่ยนตู้เนี่ยจะได้อะไร ก็ ก็ไม่มีอะไรครับผม <laughs> นะก็ไม่ได้มีการเพิ่มบัฟแต่อย่างใดนะฮะแล้วกระดูกที่ได้มาเนี่ยมันคือกระดูกแบบ เป็นกระดูกนอกนะเป็นกระดูกไอตัวสัตว์พยัคฆ์ร้ายอะไรพวกนี้นะฮะก็จะเป็นการอ่าเพิ่มคิ เพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้เนาะเออก็ สำหรับผมผมไม่สนใจครับผมนะฮะจะกระดูกอะไรก็ช่างมันฮะผมจะเอาตัวละครนะฮะลุยต่อครับผม <laughs> ผมเอาเปอร์เซ็นต์ออกเจี้ยเจินซินดีกว่า อ่าครับผมห้าสิบโลครับผมทีนี้ อ่าห้าสิบโลแล้วก็หกสิบฮะ ขอสักห้าดาวเหลืองหนึ่งดาวแดงได้ปะ หกสิบโล เจ็ดสิบครับผม อ่ามันละศูนย์นะฮะ แปดสิบครับผม เก้าสิบฮะโอ้ น่าจะหนึ่งร้อยแล้วมั้งผมว่าโอเคครับผม โอเคฮะหนึ่งร้อยสิบแล้วเนาะโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบฮะใส่นับผิดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เย้ย หนึ่งร้อยสามสิบฮะเอาปูกระบี่อีกแล้วเยสเคเห็นไหม ไอ้กระดูกหกดาวกากๆช่างมันครับผมเราเอาตัวปูกระบี่มาดีกว่านะฮะปั้นยากนะครับผมไอ้กระดูกหกดาวปล่อยไปฮะ หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสามสิบโลได้มาสองตัวแล้วฮะ มาต่อกันครับผมนะวันนี้มือขึ้นนะฮะ ร้อยสี่สิบครับผม ร้อยห้าสิบฮะ ร้อยหกสิบครับโอ้ ร้อยเจ็ดสิบอือหือมังกรทะเลกับเย่หัวนะฮะผมไม่มีทั้งคู่นะฮะงั้นก็ดูแอนิเมชันมันหน่อย นะฮะมันจริงมันไม่ใช่ว่าดูมันหน่อยนะมันข้ามไม่ได้นะ <laughs> เพราะเพิ่งมีไม่ใช่อะไร อ๋อไอ้นี่มีแล้วอ๋อแสดงว่าผมมีแล้วนี่หว่าผมเพิ่งรู้ โอเคครับผมเท่าไหร่แล้วลืมแล้วลืมนับแล้วอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ อ๋อกายแท้เซียงเซียงครับผม ถ้าเรามีตัวละครที่สามดาวแดงขึ้นไปเรามีโอกาสไปได้กายแท้นะฮะเผื่อคนไม่รู้เนาะนะฮะ อ่ะไปต่อครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้องอินแน่นอนเลยเจ๊อินนะฮะชัวร์เลยฮะ สื่อชื่อออกมานะโอเคครับผมสองร้อยโลเป๊ะๆนะฮะ มาที่สองร้อยสิบโล ตุ้มแถมเพียงสองตัวไป สองร้อยสิบโลแล้วก็สองร้อยยี่สิบนะฮะ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบอืมพี่เยี่ยนนะฮะ สองร้อยหกสิบ ออสการ์ครับผม สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ นะของอู่นะ สองร้อยเก้าสิบ อ่าสามร้อยครับผมน่าจะไม่มาแล้วผมบ้านี่ นี่ครับผม อ่าสามร้อยยี่สิบแล้วมั้งตอนนี้โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูก่อนนะจะได้ สามร้อยยี่สิบละเป็นสามร้อยสามสิบครับผมตอนนี้ <coughs> นี่สามร้อยสามสิบฮะ แถมสักตัวหนึ่งไปห้าเหลือง สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบอืมอยากเห็นลุงสักทีหนึ่งจังเลยสามร้อยหกสิบ <coughs> มาหมาลมมานะฮะ สามร้อยเจ็ดสิบ นู่ย สามร้อยแปดสิบครับผม สามร้อยเก้าสิบ แล้วก็สี่ร้อยเป๊ะๆครับผมออกหน้าหน้ามาปิดฉากนะครับผมอารมณ์เหมือนล้างล้างโชคนะแบบว่าอ่า มีเท่านี้พอนะอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะทีนี้ผมเปิดค่าโชคไปทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสองโลนะผมมีโอกาสได้ปูกระบี่เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ต้องมาเปิดอีกอีกเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสามสิบโลนะครับผมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโลนะเพื่อเอาอ่ะเฉินซินแบบการันตีนะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไหมถ้ามีก็คงจะเอาอยู่นะ เอามีอะไรบ้างอ๋อทีมปู่เจียนนะครับผม หัวใจคุ้มครองนะฮะ นี่กระบี่ <laughs> โอเคครับผมเปิดเข้าไปอ๋อน้องเซียนเล่นเสวียนนี่ก็เพิ่งมีนะ อ่ะทีนี้เรามาลุ้นกันอีกยกสองครับผมก็คือทางด้านอ่าตัวละครนี่นะฮะไอตัว สาม เอส อาร์ นี่ผมกดเลยครับ โอ้โหมังกรเหมือนนะผม โอ้มังกรสมุทรครับผม เอาเจตงเย่ผมอยากได้เจตงมานานแล้วนะฮะ รู้ไหมทำไมเพราะว่าผมมี skin เจตงนะ ผมเปิดได้มานานมากแล้วแต่ผมไม่มี ตัวแกนะผมเอามาใส่ skin นะฮะงั้นได้เวลาแล้วครับผมนี่ครับผม เจตงนะฮะจากพระนุ่มฉีกวิญญาณนะฮะ <coughs> นะฮะเพราะเจตงที่เป็น เอส พี แต่ไม่สวยนะ เจตง เอส อาร์ สวยกว่าทีนี้ผมก็ไม่คิดเยอะเลยนะฮะอ่าไอ้กระโหลกเนี่ยเราก็รอเลือกนะครับผม ทีนี้ของประจำตัวเนี่ยก็ยังก็ต้องเลือกไอ้ตัวลำตัวกับแขนนะฮะ ดูดีๆนะผมจะกดพลาดนะฮะเดี๋ยวเมานะ อ่าผมมี ผมมีอันนี้อยู่นะเดี๋ยวนะผมมีโอนอยู่ โอนนะครับผมโอน ก็คือโอนเจี้ยนเฉินซินใส่เจี้ยนเฉินซินนะฮะ โอเคนะ ผมเล่นเป็นปู่กระบี่เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่าผมมีตัวตีกระดูกแค่ตัวเดียวอะ ก็เลยใช้อ่าปู่แกมานานมากนะฮะ ในเวลาปลดประจำการนะ แล้วก็สายใหญ่ครับผม กดที่โซ่วิญญาณฮะทำการเปลี่ยนผู้นำเกมลุกครับผม นี่ ขึ้นมาครับผมอ่าแล้วก็ทำการอัพดาว ของปู่เจี้ยนนะฮะ นี่กลายเป็นสี่ดาวครับผมโอ้สุดยอดนะ อัพ เอ ที เค ล้วนครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าอัพอะไรนะ <coughs> แต่ว่า อัพ เอ ที เค ล้วนเป็นกันแหละ กระดูกประจำตัวแล้วก็ใส่ไปครับผม ก็จะได้ status มาประมาณหนึ่ง อ่าฮะ อืมโอเคเลยฮะ ก็ <coughs> ถือว่าไม่เร็วฮะสำหรับ อันนี้นะฮะสำหรับกาชาวันนี้ถือว่าดีเลยฮะ ได้มาคุ้มค่ามาก แล้วก็ตามเป้านะ ได้เจ๊ตรงมาด้วยครับผม อ่า สุดยอดครับผม อ่า มีเปิดเยอะเลยนะฮะ ดูดิ เปิดเลยถั่วป้ายวินอะไรพวกเนี้ย นี่นี่ ตรงภาษาตรงครับผม <laughs> แล้วก็คู่ผัวเมียเก่านะฮะ แล้วก็แม่กับลูกสาวครับผม แล้วก็อ่าขี้ข้าของเขาทั้งหมดนะฮะ นะ เปิดครับผม เปิดนะฮะ ได้พลังมาสักพักหนึ่งอ่ะ โอเคครับผม สำหรับปู่กระบี่ก็ประมาณนี้ฮะ สวย งดงามครับผม อ่า ดูงี้ใช่ไหมโอเค โคตรเท่นะ <laughs> โอเคครับผม ถ้าใครมาเปิดก็ขอให้โชคดีนะฮะ ปังๆกันทั่วหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ